วิมานสะท้อนกรรม ปราสาทสวรรค์ของบุญญากร ณ ห้วงเวลาสุดท้ายแห่งลมหายใจของมหาเศรษฐีนามว่าบุญญากร จิตของเขาไม่ได้ขุ่นมัวหรือหวาดหวั่งต่อมรณภัยที่คืบคลานเข้ามา ภาพแห่งกุศลกรรมที่ได้สั่งสมมาตลอดชีวิต ปรากฏขึ้นเด่นชัดในมโนสำนึก ดุจภาพฉายอันสว่างไสวขับไล่ความมืดมิดแห่งความตายให้เลือนหายไปสิ้น เขาระลึกถึงการสร้างมหาวิหารถวายเป็นพุทธบูชา การบริจาคทานแก่ผู้ยากไร้ในยามเกิดทุพพิฆภัยครั้งใหญ่ การอุปถัมภ์ค้ำชูพระพุทธศาสนาด้วยการถวายภัตตาหารและปัจจัยสี่แด่ภิกษุสงฆ์ผู้ทรงศีลอย่างสม่ำเสมอ ใบหน้าของเขาประดับด้วยรอยยิ้มอันสงบเยือกเย็น ดวงจิตผ่องใสปราศจากความกังวลใดๆ คลื่นแห่งบุญที่ได้กระทำไว้ โอบอุ้มดวงจิตของเขาไว้ ดุจมารดาโอบกอดบุตรอันเป็นที่รัก พลันปรากฏแสงสว่างเจิดจ้ากว่าแสงอาทิตย์นับร้อยนับพันดวง สาดส่องลงมายังร่างอันไร้วิญญาณของบุญญากร กลิ่นหอมทิพย์อันมิอาจหาได้ในโลกมนุษย์ ตลบอบอวนไปทั่วอาณาบริเวณ ร่างทิพย์อันงดงามของเขาผุดผ่องขึ้นจากร่างเนื้อที่นอนสงบนิ่ง จิตที่เปี่ยมด้วยกุศลนำพากายทิพย์นั้นลอยสูงขึ้น สูงขึ้น ผ่านชั้นเมฆาอันหนาทึบ ทะยานสู่เบื้องบนด้วยความเร็วอันน่าอัศจรรย์ ความรู้สึกหนักอึ้งของร่างกายในโลกมนุษย์ได้มาลายหายไปเส้น บัดนี้มีเพียงความเบาสบายอันประมาณมิได้ เสียงดนตรีทิพย์อันไพเราะเสนาะโสตดังแว่วมาจากที่ไกลๆ เป็นท่วงทำนองที่ชโลมดวงใจให้เปี่ยมด้วยความสุขเกษมสารอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อกายทิพย์ของบุญญากรลอยสูงขึ้นจนพ้นเขตแดนแห่งโลกมนุษย์ เขาได้เห็นภาพอันน่าตื่นตาตื่นใจ หมู่ดาวนับล้านดวงที่เคยเห็นเป็นเพียงจุดเล็กๆบนท้องฟ้ายามค่ำคืน บัดนี้กลับปรากฏเป็นดวงแก้วมณีอันมหึมา ส่องประกายระยิบระยับหลากสีสันอยู่รายล้อมรอบข้าง เขาเคลื่อนผ่านม่านแห่งดวงดาวเหล่านั้นไป ประหนึ่งแหวกว่ายในมหาสมุทรแห่งจักรวาลอันกว้างใหญ่ไพศาล ความรู้สึกเล็กจ้อยเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ได้จางหายไปสิ้น ถูกแทนที่ด้วยความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งอันยิ่งใหญ่นี้ ไม่นานนัก เบื้องหน้าของเขาก็ปรากฏทิพยวิมานหลังหนึ่งลอยเด่นอยู่กลางห้วงอากาศ เป็นราชรถที่สร้างขึ้นจากทองคำและรัตนชาติอันล้ำค่า เทียมด้วยเหล่าสินทบอาชาไนยทิพย์ซึ่งมีกายเป็นสีขาวบริสุทธิ์ดุจปุยเมฆ เหล่าเทวบุตรผู้มีรัศมีกายสว่างไสวจำนวนหนึ่งยืนรอต้อนรับอยู่บนราชรถนั้น เมื่อเห็นกายทิพย์ของบุญญากรมาถึง ต่างก็แย้มยิ้มด้วยไมตรีจิต พร้อมกล่าวเชื้อเชิญด้วยเสียงอันกังวานใส ขอต้อนรับท่านเทวบุตรใหม่ สู่ทิพยสถานอันเป็นผลแห่งบุญบารมีที่ท่านได้สั่งสมไว้เมื่อครั้งยังอยู่ในโลกมนุษย์ เชิญท่านขึ้นสู่ราชรถนี้เถิด พวกเราจะนำท่านไปยังวิมานอันเป็นสิทธิ์ของท่านในดาวดึงเทวโลก บุญญากรรู้สึกตื้นตันใจจนมิอาจกล่าววาจาใดได้ เขาทำเพียงพยักหน้ารับ แล้วก้าวขึ้นสู่ราชรถทิพย์นั้นอย่างนอบน้อม ทันทีที่เท้าของเขาสัมผัสพื้นราชรถ ความรู้สึกซาบซ่านอันเย็นสบายก็แผ่ไปทั่วทั้งกายทิพย์ เหล่าอาชาไนยทิพย์ก็ทะยานออกไปในบัดดล นำพาราชรถมุ่งหน้าสู่จุดหมายปลายทางที่สว่างไสวอยู่เบื้องหน้า ทิวทัศน์สองข้างทางนั้นงดงามเกินกว่าจินตนาการใดๆจะวาดภาพได้ มีสวนทิพย์นานาพันธุ์ที่ประดับด้วยดอกไม้ซึ่งทำจากแก้วผลึกและรัตนชาติต่างๆ ส่งกลิ่นหอมชื่นใจไปทั่ว มีสระโบกขรณีที่เต็มไปด้วยน้ำอมฤตใสสะอาดดุจกระจกเงา มีปราสาทราชวังที่สร้างจากแก้วมณีสีต่างๆ ตั้งตระหง่านเรียงรายสุดลูกหูลูกตา ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนเปล่งประกายรัศมีอันอ่อนโยน ทำให้ทั่วทั้งดินแดนสวรรค์นี้สว่างไสวอยู่ตลอดเวลา โดยไม่ต้องอาศัยแสงจากดวงอาทิตย์
ราชรถเคลื่อนผ่านประตูเมืองสวรรค์อันใหญ่โตมโหฬารซึ่งมียักษ์ทวารบาลผู้มีฤทธิเดชยืนรักษาการอยู่ เมื่อผ่านประตูเข้ามาแล้ว บุญญากรก็ได้เห็นทวยเทพและเหล่าเทพธิดามากมายกำลังเที่ยวชมสวนอุทยานทิพย์บางก็กำลังบรรเลงดนตรี บางก็กำลังสนทนากันอย่างมีความสุข ทุกองค์ล้วนมีรูปโฉมงดงามหมดจด มีรัศมีกายสว่างไสวแตกต่างกันไป ตามกำลังบุญที่ได้สร้างสมมา พวกเขาทุกองค์เมื่อเห็นราชรถของบุญญากรเคลื่อนผ่าน ก็ส่งยิ้มให้ด้วยความยินดี เป็นการต้อนรับสมาชิกใหม่ สู่ดินแดนอันเป็นบรมสุขแห่งนี้ ในที่สุด ราชรถก็เคลื่อนมาหยุดอยู่เบื้องหน้าปราสาทหลังใหญ่หลังหนึ่ง ซึ่งตั้งตระหง่านอยู่บนยอดเนินเขาทองคำอันงดงาม ปราสาทหลังนี้มีขนาดใหญ่โตโอฬารกว่าปราสาทใด ๆ ที่บุญญากรเคยเห็นมาตลอดเส้นทาง ตัวปราสาทสร้างขึ้นจากแก้วไพฑูรย์สีน้ำเงินเข้มส่องประกายแวววาวดุจดวงดาวในคืนเดือนมืด ยอดปราสาทประดับด้วยแก้วมุกดาหารขนาดมหึมา ซึ่งส่องแสงสีขาวนวลเย็นตาออกมาโดยรอบ กำแพงปราสาททำจากทองคำเนื้อเก้า ประดับด้วยลวดลายวิจิตรบรรจง ที่สลักเสลาขึ้นจากเพชร ทับทิม และมรกต บันไดทางขึ้นสู่ตัวปราสาทเป็นแก้วผลึกใสบริสุทธิ์ ทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไป จะเกิดเสียงดนตรีทิพย์ดังขึ้นเป็นท่วงทำนองอันไพเราะ ถึงแล้วท่านเทวบุตร หนึ่งในเทวบุตรผู้มาต้อนรับกล่าวขึ้น นี่คือไพฑูรยพิมาน อันเป็นสมบัติทิพย์ที่บังเกิดด้วยอำนาจบุญที่ท่านได้สร้างมหาวิหารทานไว้ในโลกมนุษย์ ทุกส่วนของปราสาทนี้ล้วนเกิดจากผลทานอันบริสุทธิ์ของท่านทั้งสิ้น บุญญากรยืนตะลึงในความงดงามอลังการของวิมานเบื้องหน้า เขาก้าวลงจากราชรถด้วยหัวใจที่พองโต ความปีติยินดีเอ่อล้นจนแทบจะระเบิดออกมา เขาไม่เคยคาดคิดเลยว่า ผลแห่งการทำบุญเพียงน้อยนิด ในสายตาของเขาเมื่อครั้งเป็นมนุษย์ จะสามารถเนรมิตสมบัติอันล้ำค่าได้ถึงเพียงนี้ เขาก้าวเดินขึ้นบันไดแก้วผลึกอย่างช้าๆ ดื่มด่ำกับเสียงดนตรีทิพย์ที่ดังขึ้นตามจังหวะการก้าวเดิน รอบบริเวณปราสาทมีสวนดอกไม้ทิพย์นานาชนิด ส่งกลิ่นหอมจรุงใจ มีสระน้ำที่เต็มไปด้วยดอกบัวแก้ว ซึ่งมีนางอัปสรคอยขับกล่อมบทเพลงอันไพเราะอยู่ริมสระ เมื่อเขาเดินเข้าไปภายในตัวปราสาท ก็ยิ่งตื่นตะลึงในความวิจิตรพิสดารมากขึ้นไปอีก พื้นปราสาทปูลาดด้วยแผ่นทองคำขัดเงาวับดุจกระจกเงา เสาแต่ละต้นสลักขึ้นจากแท่งทับทิมขนาดใหญ่ เพดานประดับด้วยกลุ่มดาวที่สร้างจากเพชรนินจินดา ส่องแสงระยิบระยับราวกับท้องฟ้าจริงๆ มีห้องต่างๆมากมายนับร้อยนับพันห้อง แต่ละห้องตกแต่งด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคอันเป็นทิพย์ล้วนๆ ทั้งแท่นบรรทมที่อ่อนนุ่มดุจปุยเมฆ ภาชนะทองคำที่เต็มไปด้วยอาหารทิพย์และน้ำอมฤตซึ่งไม่มีวันหมดสิ้น และมีเหล่านางฟ้าเทพอัปสรผู้เป็นบริวาร คอยปรนนิบัติรับใช้อยู่ทุกหนทุกแห่ง บุญญากรเดินสำรวจวิมานของตนด้วยความสุขใจอย่างที่สุด เขารู้สึกราวกับกำลังฝันไป เขาเดินจากห้องหนึ่งไปยังอีกห้องหนึ่ง จากชั้นหนึ่งไปยังอีกชั้นหนึ่ง ทุกหนทุกแห่งล้วนสมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่แล้วเมื่อเขาเดินมาถึงปีกด้านทิศตะวันตกของปราสาทอันกว้างใหญ่ไพศาลแห่งนี้ เขาก็ต้องชะงักงานกับภาพที่เห็นเบื้องหน้า ปีกด้านนี้ของปราสาทแตกต่างจากส่วนอื่นๆอย่างสิ้นเชิง แทนที่จะเป็นผนังแก้วไพฑูรย์ที่ส่องประกายงดงาม มันกลับเป็นผนังที่สร้างจากหินสีเทาหม่นหมอง ดูทึบตันและไร้ชีวิตชีวา แทนที่จะเป็นพื้นทองคำขัดเงา มันกลับเป็นพื้นดินธรรมดาที่แห้งแล้ง และมีรอยแตกระแหงอยู่ประปราย เสาที่ควรจะเป็นทับทิม กลับกลายเป็นเสาไม้ผุๆที่มีรอยปลวกกัดกิน จนเกือบจะพังทลายลงมา เพดานที่ควรจะประดับด้วยดวงดาวเพชรนินจินดา กลับมีใยแมงมุมเกาะอยู่เต็มไปหมด และมีน้ำหยดลงมาเป็นครั้งคราว บริเวณนี้ไม่มีแสงสว่างทิพย์ใดๆ มีเพียงความอับชื้น และกลิ่นเหม็นอับจางๆ ลอยมาเตะจมูก บุญญากรขมวดคิ้วด้วยความประหลาดใจและผิดหวังระคนกันไป เขาไม่เข้าใจว่าเหตุใด วิมานอันงดงามสมบูรณ์แบบของเขา จึงมีส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมและอัปลักษณ์เช่นนี้อยู่ด้วย มันเหมือนกับรอยด่างพร้อยบนผ้าไหมเนื้อดีที่ไม่อาจมองข้ามไปได้ เขาลองเดินสำรวจลึกเข้าไปในปีกด้านนี้ ก็พบว่าสภาพมันเลวร้ายลงเรื่อยๆ ห้องต่างๆว่างเปล่า ไม่มีเครื่องเรือน หรือสิ่งอำนวยความสะดวกใดๆ มีเพียงความมืดและความเงียบสงัดที่น่าอึดอัดใจ เขาพยายามเพ่งมองดูรายละเอียดของผนังหินสีเทานั้น ก็สังเกตเห็นว่ามันไม่ได้เรียบเนียน แต่มีร่องรอยบางอย่างสลักสลาวอยู่จางๆ คล้ายกับเป็นภาพเหตุการณ์บางอย่าง แต่ก็ดูไม่ชัดเจนนัก ความปีติยินดีที่เคยมีอยู่เต็มเปี่ยมในหัวใจของบุญญากรเมื่อครู่ บัดนี้ได้ลดน้อยถอยลงไปมากโข เขารู้สึกขุ่นข้องหมองใจเป็นอย่างยิ่ง เป็นไปได้อย่างไร เขานึกในใจ เราอุตส่าห์สร้างบุญสร้างกุศลมามากมาย เหตุใดผลบุญของเราจึงบังเกิดเป็นวิมานที่ไม่สมประกอบเช่นนี้ได้ หรือว่ามีใครกลั่นแกล้งเรา หรือว่าสวรรค์นี้ก็ไม่ได้ยุติธรรมอย่างที่คิด ด้วยความสงสัยและขับข้องใจนั่นเอง บุญญากรจึงตัดสินใจออกไปตามหาเทวบุตรที่นำทางเขามา เพื่อซักถามข้อเท็จจริง เขาเดินออกจากวิมานของตน และได้พบกับเทวบุตรองค์หนึ่ง ซึ่งมีรัศมีกายสว่างไสวเป็นพิเศษกำลังยืนชมดอกไม้ทิพย์อยู่ในสวนอุทยานใกล้ๆนั้น เทวบุตรองค์นั้นมีนามว่าปัญญาเทพ เป็นผู้มีญาณทัศนะอันแจ่มใส สามารถล่วงรู้ถึงอดีตและเหตุแห่งกรรมของเหล่าเทวบุตรเทวดาทั้งหลายได้ บุญญากรเดินเข้าไปหาปัญญาเทพด้วยความนอบน้อม แล้วจึงเอ่ยถามถึงข้อสงสัยของตน ข้าแต่ท่านผู้เจริญ ข้าพเจ้ามีนามว่าบุญญากร เพิ่งจุติจากโลกมนุษย์ มาสู่ดาวดึงเทวโลกแห่งนี้ ข้าพเจ้ารู้สึกซาบซึ้งในผลบุญที่ทำให้ได้มาซึ่งไพฑูรย์ระยะพิมานอันงดงาม แต่ทว่าวิมานของข้าพเจ้านั้นมีส่วนหนึ่งที่ชำรุดทรุดโทรมและน่ารังเกียจยิ่งนัก ข้าพเจ้าไม่เข้าใจเลยว่าเหตุใดจึงเป็นเช่นนั้น ท่านพอจะให้ความกระจ่างแก่ข้าพเจ้าได้หรือไม่ ปัญญาเทพหันมายิ้มให้บุญญากรอย่างเมตตา แววตาของท่านเปี่ยมด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง ดูก่อนเทวบุตรผู้มาใหม่ ทุกสิ่งทุกอย่างที่บังเกิดขึ้นในเทวโลกนี้ ล้วนเป็นไปตามอำนาจแห่งกรรมที่ตนได้กระทำไว้ทั้งสิ้น ไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นมาโดยปราศจากเหตุปัจจัย วิมานของท่านก็เช่นเดียวกัน ความงดงามและความชำรุดทรุดโทรมที่ท่านได้เห็นนั้น มันคือภาพสะท้อนแห่งการกระทำของท่านเอง เมื่อครั้งยังเป็นมนุษย์
บุญญากรยิ่งรู้สึกสับสนมากขึ้น ภาพสะท้อนแห่งการกระทำหรือ แต่ข้าพเจ้ามั่นใจว่า ตลอดชีวิตที่ผ่านมา ข้าพเจ้าได้ตั้งใจทำแต่ความดี สร้างแต่บุญกุศล ไม่เคยทำกรรมชั่วอันใดที่เป็นชิ้นเป็นอันเลย แล้วเหตุใดวิมานของข้าพเจ้าจึงมีส่วนที่อับลักษณ์เช่นนั้นได้ ปัญญาเทพส่ายศีรษะเบาๆ ดูก่อนบุญญากร คำว่ากรรมนั้นมีความละเอียดอ่อนลึกซึ้งยิ่งนัก หาได้หมายถึงเพียงการกระทำทางกายภาพแต่เพียงอย่างเดียวไม่ แต่ยังรวมถึงการกระทำทางวาจา และที่สำคัญที่สุด คือการกระทำทางใจ อันได้แก่เจตนาอีกด้วย พระบรมศาสดาได้เคยตรัสไว้ว่า เจตนาหังภิกขเวกัมมังวทามิ ซึ่งแปลว่า เรากล่าวว่า เจตนานั่นแหละคือกรรม วิมานอันงดงามของท่านนั้น เกิดขึ้นจากมหากุศลที่ท่านได้สร้างมหาวิหารและบริจาคทานครั้งใหญ่ ส่วนที่งดงามวิจิตรการตานั้น เป็นผลมาจากวัตถุทานอันมีค่าที่ท่านได้สละออกไป แต่ส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมนั้น มันเกิดจากคุณภาพแห่งจิตของท่านในขณะที่กำลังสร้างบุญนั้นต่างหาก คุณภาพแห่งจิตหรือบุญญากรทวนคำด้วยความไม่เข้าใจ ใช่แล้ว ปัญญาเทพกล่าวต่อ หากท่านต้องการจะเข้าใจอย่างถ่องแท้ ก็จงตามเรามาเถิด เราจะนำท่านไปยังทิพยจักขุทรปนะ หรือกระจกทิพย์ส่องกรรม ซึ่งจะทำให้ท่านได้เห็นภาพอดีตชาติของตนเองได้อย่างชัดเจนทุกแง่ทุกมุม ว่าแล้วปัญญาเทพก็นำทางบุญญากรไปยังศาลาหลังหนึ่ง ซึ่งตั้งอยู่อย่างสงบณใจกลางสวนสวรรค์ ภายในศาลานั้นมีแผ่นแก้วผลึกขนาดใหญ่เท่ากำแพงตั้งตระหง่านอยู่ มันใสกระจ่างจนมองไม่เห็นเนื้อแก้ว แต่กลับสะท้อนภาพใดๆ ที่อยู่เบื้องหน้าออกมาอย่างชัดเจน จงตั้งจิตให้มั่น แล้วระลึกถึงกรรมที่ท่านได้กระทำไว้เมื่อครั้งมีชีวิตอยู่ ปัญญาเทพกล่าว ภาพทุกอย่างจะปรากฏขึ้นบนกระจกบานนี้เอง บุญญากรสูดลมหายใจเข้าลึกๆ แล้วหลับตาลง ตั้งสมาธิระลึกถึงชีวิตในอดีตของตน ทันใดนั้น บนผิวของกระจกทิพย์ก็เริ่มปรากฏภาพเคลื่อนไหวขึ้นมา เป็นภาพของคฤหาสน์หลังใหญ่โตในเมืองมนุษย์ แล้วร่างของเขาในวัยหนุ่มฉกรรจ์กำลังยืนตรวจตราการก่อสร้างมหาวิหารแห่งหนึ่งอยู่ ภาพในกระจกแสดงให้เห็นบุญญากรในชุดเศรษฐีผู้มั่งคั่งกำลังยืนเท้าสะเอว ตะคอกใส่เหล่าคนงานก่อสร้างด้วยถ้อยคำที่หยาบคายและเกรี้ยวกราด พวกเจ้าทำงานกันให้มันเร็วกว่านี้หน่อยได้หรือไม่ เงินที่ข้าจ่ายไปไม่ใช่ให้พวกเจ้ามาเดินอืดอาดเป็นเต่าคลานเช่นนี้ ถ้าวิหารนี้สร้างไม่เสร็จตามกำหนด ข้าจะหักเงินเดือนพวกเจ้าทุกคนให้หมด เขาเดินไปตรวจดูเสาต้นหนึ่งที่ช่างไม้กำลังแกะสลักลวดลายอยู่ แล้วก็ใช้นิ้วชี้ไปที่ลวดลายนั้น พร้อมกับตวาดว่า นี่มันลายอะไรกัน ไร้ซึ่งความงดงามสิ้นดี ทำไมฝีมือของเจ้ามันถึงได้ห่วยแตกเช่นนี้ รีบแก้ไขให้มันดีกว่านี้เดี๋ยวนี้เลยนะ ไม่อย่างนั้นไม่ต้องมารับเงินค่าจ้างจากข้าอีก คุณช่างไม้คนนั้นหน้าซีดเผือดด้วยความกลัว เขาก้มหน้าลงต่ำแล้วกล่าวขอโทษขอโพย ขอรับท่านเศรษฐี ข้าพเจ้าจะรีบแก้ไขให้เดี๋ยวนี้
ภาพในกระจกเปลี่ยนไป เป็นฉากที่บุญญากรกำลังนำภัตตาหารอันประณีตไปถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ที่วัด เขาจัดสำรับอาหารอย่างดีที่สุด บรรจงประเคนถวายด้วยท่าทีที่ดูเหมือนจะนอบน้อม แต่ในใจของเขากลับกำลังคิดว่า อาหารที่ข้าถวายในวันนี้มีราคาแพงยิ่งนัก พระคุณเจ้าทั้งหลายคงจะชื่นชมในศรัทธาและความร่ำรวยของเราเป็นแน่ ชื่อเสียงของเราคงจะขจรกระจายไปทั่วทั้งเมือง ว่าเป็นมหาอุบาสกผู้ใจบุญที่สุด และเมื่อเจ้าอาวาสกล่าวอนุโมทนาในทานของเขาว่า
ขอเจริญพรท่านเศรษฐี ขออนุโมทนาในกุศลจิตของท่าน อาตมาภาพหวังว่า ทานที่ท่านได้ถวายในวันนี้ จะส่งผลให้ท่านมีชื่อเสียง เกียรติยศ ขจรขจายไปไกล บุญญากรก็ยิ้มออกมาด้วยความพึงพอใจเป็นอย่างยิ่ง เขารู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง จนอกแทบจะระเบิด ภาพตัดไปอีกครั้ง คราวนี้เป็นเหตุการณ์ทุพพิฆภัยครั้งใหญ่ ผู้คนอดอยากล้มตายเป็นจำนวนมาก บุญญากรได้เปิดโรงทานขนาดใหญ่เพื่อแจกจ่ายอาหารให้แก่ผู้ยากไร้ เป็นภาพที่น่าชื่นชมยิ่งนัก แต่กระจกทิพย์ก็ได้ฉายให้เห็นถึงความคิดที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขาในขณะนั้นด้วย ขณะที่เขากำลังตักข้าวแจกให้หญิงชราเนื้อตัวมอมแมมคนหนึ่ง เขาก็เผลอเบ้ปากด้วยความรังเกียจ ในใจก็คิดว่า คนพวกนี้ช่างสกปรกเสียจริง ถ้าไม่ใช่เพราะอยากได้บุญ ข้าคงไม่ยอมมาลดตัวลงมาคลุกคลีกับคนชั้นต่ำเช่นนี้เป็นอันขาด แต่ก็เอาเถอะ การทำทานครั้งนี้จะยิ่งเสริมส่งบารมีและชื่อเสียงของเราให้โด่งดังยิ่งขึ้นไปอีก ใครๆก็จะยกย่องว่าเราเป็นผู้มีเมตตากรุณา ภาพแล้วภาพเล่าปรากฏขึ้นบนกระจกทิพย์เผยให้เห็นถึงการทำบุญทำทานมากมายของบุญญากร ไม่ว่าจะเป็นการสร้างสะพาน ขุดสระน้ำ ถวายพระไตรจีวร หรือการปล่อยนกปล่อยปลา ทุกการกระทำล้วนเป็นกุศลกรรมที่ดีงามทั้งสิ้น แต่ในทุกๆการกระทำนั้นเอง ก็มักจะมีกิเลสอันละเอียดอ่อนแอบแฝงอยู่เสมอ ไม่ว่าจะเป็นมานะ คือความถือตัวทะนงตนว่าดีกว่าผู้อื่น อิจฉา คือความริษยาเมื่อเห็นคนอื่นทำบุญได้มากกว่า มัจเฉริยะ คือความตระหนี่ในใจที่เสียดายทรัพย์สิน แม้จะบริจาคออกไปแล้ว หรือโทสะ คือความโกรธและความหงุดหงิดที่เกิดขึ้น เมื่อสิ่งต่างๆไม่เป็นดั่งใจในระหว่างการทำบุญนั้น เมื่อภาพสุดท้ายบนกระจกทิพย์จางหายไป บุญญากรก็ยืนนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป ใบหน้าของเขาซีดเผือด เหงื่อทิพย์ไหลซึมออกมาตามขมับ เขาไม่เคยตระหนักเลยว่า ในขณะที่เขากำลังสร้างบุญอย่างภาคภูมิใจนั้น จิตใจของเขาได้ถูกครอบงำด้วยกิเลสอันมืดดำมากมายถึงเพียงนี้ เขาเพิ่งจะเข้าใจในบัดนี้เองว่า เหตุใดวิมานของเขาจึงมีส่วนที่ชำรุดทรุดโทรม ปัญญาเทพเดินเข้ามาตบที่บ่าของเขาเบาๆ แล้วกล่าวด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนว่า บัดนี้ท่านคงจะเข้าใจแล้วใช่หรือไม่ บุญญากร บุญญากรพยักหน้าช้าๆ น้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลรินออกมาจากดวงตาทิพย์ของเขา ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วท่านปัญญาเทพ ข้าพเจ้ามันโง่เขลานัก หลงระเริงอยู่กับเปลือกนอกของการทำบุญ หลงไหลในคำสรรเสริญเยินยอ และความยิ่งใหญ่ของวัตถุทาน จนลืมใส่ใจในสิ่งที่สำคัญที่สุด นั่นคือความบริสุทธิ์ของจิตใจ ถูกต้องแล้ว ปัญญาเทพกล่าว วิมานของท่านในส่วนที่สร้างจากแก้วไพฑูรย์และทองคำนั้น คือผลแห่งวัตถุทาน อันมหาศาลที่ท่านได้บริจาคไป มันคือผลแห่งการกระทำทางกาย แต่ส่วนที่ชำรุดทรุดโทรมอันสร้างจากหินสีเทาและไม้ผุนั้น คือผลแห่งอกุศลจิตที่เจือปนอยู่ในขณะที่ท่านทำทานนั่นเอง ความโกรธที่ท่านมีต่อคนงานก่อสร้างได้กลายเป็นเสาไม้ที่ผุพัง ความถือตัวทนงตนในทานของท่านได้กลายเป็นผนังหินที่ทึบตันไร้ประกาย ความรังเกียจเดียดฉันที่ท่านมีต่อผู้ยากไร้ได้กลายเป็นพื้นดินที่แห้งแล้งและแตกระแหง บุญญากรทรุดตัวลงนั่งกับพื้น เขารู้สึกละอายใจในตัวเองอย่างสุดซึ้ง แล้วข้าพเจ้าจะทำอย่างไรดี ข้าพเจ้าจะสามารถซ่อมแซมวิมานในส่วนที่ชำรุดนั้นให้กลับมางดงามเหมือนเดิมได้หรือไม่ ปัญญาเทพส่ายศีรษะอีกครั้ง วิมานนี้เป็นผลแห่งกรรมที่ท่านได้กระทำไปแล้วในอดีต จึงมิอาจเปลี่ยนแปลงแก้ไขได้ มันจะคงอยู่ในสภาพนี้ไปจนกว่าท่านจะหมดบุญจากเทวโลกแห่งนี้ เพื่อเป็นเครื่องเตือนใจให้ท่านได้ระลึกถึงความผิดพลาดของตนเองอยู่เสมอคำพูดของปัญญาเทพเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ฟาดลงมากลางใจของบุญญากร เขารู้สึกสิ้นหวังและเสียใจอย่างสุดประมาณ ที่จะต้องทนอยู่ในวิมานที่ไม่สมประกอบเช่นนี้ไปตลอดชั่วอายุขัยเป็นสวรรค์ แต่แล้วปัญญาเทพก็กล่าวต่อไปว่า แต่อย่าเพิ่งหมดหวังไปเลยบุญญากร แม้ท่านจะแก้ไขอดีตไม่ได้ แต่ท่านสามารถสร้างอนาคตที่ดีกว่าได้ ชีวิตในเทวโลกนี้แม้จะยาวนาน แต่ก็ใช่ชีวิตที่เป็นอมตะ วันหนึ่ง ท่านก็จะต้องจุติจากที่นี่เพื่อไปเกิดใหม่ตามอำนาจแห่งกรรมที่ยังเหลืออยู่ ในระหว่างที่ท่านยังเสวยสุขอยู่ในดาวดึงแห่งนี้ จงใช้เวลาให้เป็นประโยชน์เถิด ใช้เวลาให้เป็นประโยชน์อย่างไรหรือ บุญญากรถามด้วยความสงสัย จงหมั่นไปฟังธรรมเทศนาจากพระอินทร์และเหล่าเทวดาผู้ทรงคุณธรรมที่สุธามสภา จงเจริญเมตตา กรุณา มุทิตา อุเบกขาต่อเหล่าทวยเทพทั้งหลาย จงชื่นชมยินดีในบุญกุศลของผู้อื่น โดยปราศจากความริษยา จงละวางมานะทิฏฐิและความยึดมั่นถือมั่นในตัวตน จงฝึกฝนจิตใจให้ผ่องใสและบริสุทธิ์อยู่เสมอ การสั่งสมบุญในเทวโลกนี้ แม้จะไม่ได้มีอานิสงส์เท่ากับการทำบุญในโลกมนุษย์ ซึ่งเป็นแดนแห่งการสร้างบารมีโดยแท้ แต่การรักษาศีลและเจริญภาวนา ก็ยังสามารถยกระดับจิตใจของท่านให้สูงขึ้นได้ เมื่อถึงคราวที่ท่านต้องจุติจากเทวโลกนี้ไป กุศลจิตที่ท่านได้อบรมไว้เป็นอย่างดีแล้วนี้ จะเป็นเสบียงนำทางให้ท่านได้ไปเกิดในสุคติภูมิที่สูงยิ่งขึ้นไปอีก หรืออาจจะได้กลับไปเกิดเป็นมนุษย์ผู้มีปัญญา และมีโอกาสได้พบพระพุทธศาสนาอีกครั้ง เพื่อที่จะได้สร้างบุญบารมีด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์อย่างแท้จริง และเมื่อนั้นวิมานในภพชาติต่อไปของท่านก็จะงดงามสมบูรณ์แบบ ปราศจากรอยด่างพร้อยใดๆทั้งสิ้นคำสอนของปัญญาเทพเปรียบดั่งน้ำทิพย์ที่ชโลมดวงใจอันแห้งผากของบุญญากรให้กลับมามีความหวังอีกครั้ง เขาลุกขึ้นยืนแล้วก้มลงกราบแทบเท้าของปัญญาเทพด้วยความซาบซึ้งใจ ขอบคุณท่านมาก ขอบคุณที่ชี้ทางสว่างให้แก่ข้าพเจ้า บัดนี้ข้าพเจ้าได้เข้าใจแล้ว ข้าพเจ้าจะจดจำคำสอนของท่านไว้ และจะปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด จะไม่ยอมให้ความผิดพลาดในอดีตของข้าพเจ้าอีกต่อไป
นับจากวันนั้นเป็นต้นมา บุญญากรก็ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นคนใหม่ เขาไม่ได้หมกมุ่นอยู่กับความสุขสบายในวิมานของตนอีกต่อไป แต่ได้ใช้เวลาส่วนใหญ่ไปกับฟังธรรมที่สุธรรมสภา เขาฝึกฝนการเจริญเมตตา ด้วยการแผ่ส่วนกุศล และแสดงความชื่นชมยินดี ต่อเหล่าเทวบุตรเทวดาองค์อื่น ๆ ที่มีวิมานงดงามกว่าตนโดยไม่รู้สึกริษยาแม้แต่น้อย ทุกครั้งที่เขากลับมายังวิมานของตน และได้เห็นปีกด้านทิศตะวันตกที่ชำรุดทรุดโทรม เขาก็ไม่ได้รู้สึกขุ่นข้องหมองใจหรือละอายอีกต่อไป แต่กลับใช้มันเป็นเครื่องเตือนสติ ให้ระลึกถึงความสำคัญของเจตนาที่บริสุทธิ์ในการทำความดีอยู่เสมอ เขามักจะไปนั่งสมาธิในบริเวณที่อับลักษณ์นั้น เพื่อพิจารณาถึงความไม่เที่ยงแท้แน่นอนของสรรพสิ่ง และเพื่อขัดเกลาจิตใจของตนให้ปราศจากกิเลสเครื่องเศร้าหมอง แม้ว่าวิมานของบุญญากรจะยังคงมีส่วนที่ไม่สมประกอบอยู่เช่นเดิม แต่รัศมีกายของเขากลับสว่างไสวัยและผ่องใสยิ่งขึ้นทุกวันวัน ด้วยอำนาจแห่งธรรมปฏิบัติที่เขาได้บำเพ็ญเพียรอยู่เสมอ เหล่าเทวดาทั้งหลายต่างก็ชื่นชมในความเปลี่ยนแปลงของเขา และยกย่องให้เขาเป็นแบบอย่างของเทวบุตรผู้ไม่ประมาทมัวเมาในทิพยสมบัติ แต่กลับมุ่งมั่นในการสร้างกุศลทางใจให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เรื่องราวของบุญญากรและวิมานที่สะท้อนกรรมของเขา ได้กลายเป็นนิทานสอนใจที่เล่าขานกันต่อๆมาในหมู่ทวยเทพแห่งดาวดึงส์เทวโลก เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติให้ระลึกอยู่เสมอว่า ผลแห่งบุญนั้นไม่ได้ขึ้นอยู่กับปริมาณของวัตถุทานที่ให้ไปแต่เพียงอย่างเดียว แต่ยังขึ้นอยู่กับคุณภาพของจิตใจในขณะที่ให้ทานนั้นด้วย การทำบุญที่เจือปนด้วยกิเลส แม้จะส่งผลให้ได้ไปเกิดในสวรรค์ แต่สมบัติทิพย์ที่ได้มาก็ย่อมไม่สมบูรณ์พร้อม เป็นดั่งกระจกเงาที่สะท้อนให้เห็นถึงความด่างพร้อยในจิตใจของผู้กระทำเอง เฉกเช่นเดียวกับปราสาทสวรรค์ของบุญญากร ที่มีความงดงามและความอับลักษณ์อยู่ร่วมกัน เป็นอนุสาวรีย์สถานแห่งกรรม ที่เตือนใจให้เหล่าเทวดาและมนุษย์ทั้งหลาย ได้ตระหนักถึงสัจธรรมอันยิ่งใหญ่ที่ว่า เจตนาที่บริสุทธิ์นั้น คือหัวใจสำคัญของการสร้างบุญบารมีอย่างแท้จริง กาลเวลาในสวรรค์นั้นยาวนานกว่าในโลกมนุษย์หลายเท่านัก บุญญากรได้ใช้ชีวิตอันยาวนานของเขา ในการบำเพ็ญคุณงามความดีทางใจอย่างต่อเนื่อง เขาไม่ได้สนใจในความสุขทางกามคุณอันเป็นทิพย์อีกต่อไป แต่กลับพบความสุขที่แท้จริง ในความสงบจากการเจริญสมาธิและวิปัสสนาญาณ เขาได้เข้าถึงธรรมะอันลึกซึ้งมากขึ้นเรื่อยๆ จนกระทั่งจิตของเขาสว่างไสวัยและเปี่ยมด้วยปัญญา เมื่ออายุไขทิพย์ของเขาใกล้จะสิ้นสุดลง
จิตสุดท้ายของบุญญากรมิได้หวนระลึกถึงทิพยสมบัติหรือความสุขสบายใด ๆ ในสวรรค์ แต่กลับระลึกถึงธรรมะที่เขาได้ปฏิบัติมาตลอดชีวิต จิตของเขาผ่องใส ปราศจากนิวรณ์เครื่องกั้นขวางความดีงามทั้งปวง ด้วยอำนาจแห่งกุศลกรรมที่ได้สร้างไว้ ด้วยเจตนาอันบริสุทธิ์ในภพชาติปัจจุบันนี้เอง เมื่อเขาจุติจากดาวดึงส์เทวโลก ดวงจิตของเขาก็มิได้กลับไปเวียนว่ายตายเกิดในภพภูมิต่างๆ อีกต่อไป แต่ได้มุ่งตรงสู่แดนแห่งความเกษมศานต์อันสูงสุด คือพระนิพพาน อันเป็นที่สิ้นสุดแห่งทุกข์ทั้งปวงโดยสิ้นเชิง วิมานสะท้อนกรรมของเขาจึงได้สลายหายไปตามกฎแห่งอนิจจัง แต่เรื่องราวของมันยังคงอยู่เพื่อเป็นบทเรียนอันล้ำค่า แก่ทุกดวงจิตที่ยังคงเดินทางอยู่ในสังสารวัฏนี้ ให้ได้เรียนรู้และเข้าใจว่า การเดินทางสู่ความพ้นทุกข์นั้น หาได้อยู่ที่การสร้างปราสาทราชวังอันยิ่งใหญ่ในสวงสวรรค์ไม่ หากแต่อยู่ที่การสร้างวิมานในใจที่ประดับประดาด้วยอริยทรัพย์ คือศีล สมาธิ และปัญญา อันจะนำพาให้ข้ามพ้นโอฆะสงสารไปได้ในที่สุด